ครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นคามูน่านะครับ ตัวตีบอลก่อนนะครับโดยบิลิตวงทรครับ เสิร์ฟไม่แรง คาฟูครับ เซตไปหัวเสาแต่ว่าไทยขึ้นบล็อกโดยนภาเดชนะครับกดจมหายไปเลยครับ
อันดับโลกใกล้เคียงกันนะครับของเรานั้นอันดับโลกต่ำกว่า60แต่ว่ามาวินมณีวงศ์ลงมาเซตในเซตสุดท้าย ส่วนลูกนี้ คะแนนอายุ23ปี บุญยฤทธิ์ให้รุกจากด้านหลังสวยครับอนุชพรหมจันทร์
รุกจาก3 เมตรกลางแล้วตีได้หนักตีมากนะครับมีบล็อกขึ้นไป2คนแต่ว่า
ต้นหนึ่ง อนุรักษ์พันรำเสิร์ฟ นี่ก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับตัวตีบอลหัวเสา เน้นความแน่นอนครับเสิร์ฟตั้งให้ กดมา อ้าว เหยียบเส้นครับรุกจากแดน
มือของตัวเองครับลงที่ว่างนะ ธนพัฒน์รับแล้วบีลิศให้รุกจาก3 เมตรหลังครับโดยนภาเดช ตีฝังลงไปครับคาริมพยายามที่จะพุ่งงัด
มาเฮอร์เซิร์ฟ นำ3คะแนนครับอิรัก ตั้งให้สูงครับ ตีทางตรงเลย ว่ามีช่องไม่มาก เปิดได้นะครับคาริมโอ้โห ตกน่าเสียดายจะนำ2เหลือเท่ากันครับ6-6อนุรับได้ให้แก้ตัวครับนภาเดช มาคราวนี้สบารับยังนำ1คะแนนนะครับ มาเฮอร์เซิร์ฟ บุญยฤทธิ์ให้บอลเร็วประเสริฐครับเซิร์ฟ รับได้อนุรักษ์แล้วให้นภาเดช หนักจริงครับลูกนี้ รับได้ครับธนพัฒน์ตั้งให้ตีอนุรักษ์ คล่องตัวปราดเปรียวแล้วก็กระโดดได้สูงนะครับอนุรักษ์พันรำ วิ่งไปตั้งไม่ได้ตั้งเลยครับคาริมชิงเซตเอง ธนพัฒน์ รับได้ให้มานภาเดช มา ไปรองไว้แล้วครับแต่ว่าความแรงของนภาเดชที่ตีลูกนี้ รับแล้วลูกไปไกลเลยครับ
ตีหนักจริงนะครับเนี่ยครับตีฉีกเข้ามาทางด้านในนะครับ
แต้มนี้นี่แลกกับจะต้องขอเวลานอกนะครับ พอได้ไปก็ไม่ต้องขอประเสริฐครับเสิร์ฟ สปารับได้ครับฟูให้ รับได้ครับประเสริฐ วิ่งมาเซตให้แก้ไขครับอนุตีแบบแก้ไขไปหลัง ตั้งมือเดียวตีรองได้เอาแล้วครับอนุรักษ์เปลี่ยนทางให้นภาเดช ตีแก้ไปก่อน มาซื้อบล็อก เอาแล้วครับคราวนี้ได้บุกแล้วข้างหลังไม่ให้อนุโอ้โห แม่หลอกนะ มีนภาเดชขยับหลอกนะครับ
ใช่
แล้วก็เซตยิงมาที่หัวเสาให้อนุตี
มาตรวีก็ลังเลเนี่ยครับ กลัวว่า ทางปีริสนั้นจะยกไปให้กับนภาเดช